พริก ปีที่สี่นะคะ กลับเมืองไทยสองเดือนไม่ได้รดน้ำ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีฝนตกอยู่บ่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ตกแรง อาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้ง ฝนนะคะ เก็บได้การะมังหนึ่งปีที่สี่ค่ะ รุ่นนี้ก็ตัดเก็บแล้วก็เหมือนกับตัดแต่งกิ่งออกไปด้วย เหลือกิ่งที่เขายังสมบูรณ์ ให้ติดลำต้นเอาไว้ ก็จะรดน้ำให้เขา แต่ไม่ได้บำรุงนะคะ ช่วงนี้ช่วงช่วงให้เขาพักตัวเนาะ รดน้ำให้เขา ให้เขายังมีชีวิตอยู่นะคะต้นพริก ต้นมัน พอ เข้าหน้าร้อนก็จะเริ่มบำรุง บำรุงของรุ่นนี้ก็คือน้ำซาวข้าว กับไข่สด แล้วก็ มีนมบ้าง ยาคู นะคะ พอช่วงเขาออกดอกก็จะใส่ผงชูรสเข้าไปด้วย ในส่วนผสมของน้ำ งามค่ะพี่น้องดูดู โลนลงดินกับมี่ สุดยอดอีหลีค่ะปีที่สี่แล้วนะคะ มารอติดตามชมว่า ปีที่ห้าเขาจะยัง เจริญงอกงามให้ได้เก็บ ออกลูกออกหมากออกผลหมากพริก ให้ได้เก็บกินอีกคือเก่าบ่ ปีที่ห้ามาลุ้นกันค่ะ จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ